ว่าตำรวจคุยกับเจ้าหญิงยังไง
เขาคุยเป็นนี่เลยราชาศัพท์
ใช่ราชาศัพท์
ท่านครับ
ไม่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 ท่านครับ
อ๋อ
like a
พระองค์พระองค์หญิงครับ
เออพระองค์หญิงอะไรอย่างนั้นน่ะอะไร
อ่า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 
จะจรลีไปที่ใดอันรือเข้าเจ้าครับ
อย่างนั้น
อืม
ฮะ
คืออะไรพีเรียดหรืออะไร
อันนี้คือ
จรลีพีเรียดปะ
อันนี้แปลกอันนี้คือพยายามสรรหาคำที่มันดูยากเพราะยากกูเท่ากับเจ้าหญิงแต่ไม่ใช่
จรลี
ราชาพูดไปเลย
feel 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 แบบเสด็จหรือว่าเออ
เสด็จคือเข้าใจไหมคำว่าเสด็จไหม
เสด็จ
อ่า
ไปโก
เออ
เสด็จคืออย่างนี้ทำให้มันแห้งอย่างนี้
เข้าใจ
มีอันนี้ด้วยเสด็จพ่อ
เออแต่เสด็จพ่อคือทำให้พ่อแห้งหนูรู้ยังอ่ะจริงๆเสด็จอ่ะเสด็จ
เสด็จพ่อ
เบกกี้ยังไม่เข้าใจเลย
แต่ฝรั่งยังไม่เข้าใจนะ หนูเข้าใจว่าเสด็จเปล่า
เสด็จคือไป
เวลาเราทอดไก่เสร็จอะแล้วก็เสด็จอย่างงี้
อะ
เสด็จคือทำให้แห้งไงถ้าเรียกว่าเสด็จพ่อคือทำให้พ่อแห้ง เสด็จแม่คือทำให้แม่แห้ง
รบกวนใส่ question mark ให้เต็มไปหมดเลยตรงนี้ตึ้ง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 
ติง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 เหรอ เออ
ถึงตอนนี้ก็ยังไม่เข้าใจ
อืม ใช่
เพราะไม่มีใครอธิบาย
ออกออกไปก่อนออกไปก่อน
ไม่มีใครอธิบาย
เดี๋ยวน้องๆฝากไปแปลเป็นภาษาอังกฤษให้น้องฟัง
น้องด้วยเออไม่เป็นไรหรอก บางทีก็ไม่ต้องเข้าใจทุกเรื่องก็ได้
ก็จริงอะอะไรที่แบบ
อืม ปล่อยผ่านมันไปบ้าง
ไม่ได้ต้องรู้ก็ไม่เป็นไรค่ะ